สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี่ FC พระเครื่องทุกท่านนะครับผม วันนี้ก็พบกับโจแจนะครับ EP ที่ 227 นะครับผม มีพระบ้านๆมาแบ่งปันพี่พี่ FC นะครับ ชื่นชอบพระองค์ไหนสนใจพระองค์ไหนก็โทรมาปิดโทรมาสอบถามได้ที่เบอร์ 0892141595 นะครับ มาดูพระองค์แรกเลยนะครับผม นี่ครับพระองค์แรกนะฮะ นี่เป็นผิวหิ้งๆผิวบ้านๆเลยนะครับ นี่ครับ นี่เห็นไหม หน้าแปะยิ้มนะครับ เป็นหลวงพ่อเงินวัดขวาง โอ้โหผิวแบบหิ้งๆบ้านๆเลยนะฮะเนี่ย นี่นะครับ รายการแรกนะครับ นี่ฮะ ใต้ฐานนะครับ นี่ฮะ ธรรมชาติจริง ๆ นี่นะครับ เป็นหลวงพ่อเงินวัดขวางนะครับ <coughs> พิมพ์แปะยิ้ม นี่นะฮะ รายการแรกครับ อันนี้ขออนุญาตเปิดที่ 400 บาทนะครับ หลวงพ่อเงินพิมพ์แปะยิ้มวัดขวางนะครับ นี่ฮะ สวยเดิมๆ ดูนะครับ โอ้โห รายการแรกนะครับ ต่อไปรายการที่สองนะครับผม รายการที่สองอันนี้เป็น หลวงพ่อครึ้มครับ นี่ฮะ วัดคลองสวนสมุทรปราการครับ เป็นพระเก่าครับ เป็นพระยอดธง ออกเนื้อทองเนี่ยเนื้อทองผสมเก่าๆครับนี่ฮะ หลวงพ่อครึ้ม วัดคลองสวน สมุทรปราการนะครับ นี่ฮะ เป็นพระยอดธงนะครับ ดูความเก่าดูความสวยเป็นธรรมชาติ แล้วก็ดูเนื้อโลหะเห็นไหม นี่ฮะ แล้วดูนะครับเห็นไหมเนื้อโลหะเขา <coughs> เก่าจริงครับ นี่ฮะร่องรอยนี่ฮะ การแทงช่อแทงเดือย นี่ฮะเขาก็เลยเรียกพระยอดธงยอดธงนะครับ จริงๆ พระตัดช่อนะครับหลวงพ่อครึ้มนะครับ วัดคลองสวน สมุทรปราการนะครับ รายการที่สองครับ ขออนุญาตเปิดที่ 400 บาทนะครับ เนี่ยเป็นพระพื้นที่ของสมุทรปราการนะ เล่นหาค่อนข้างสูงอยู่นะครับ นี่ฮะ ครึ้มวัดคลองสวนนะครับ ดูช้าๆนะครับ นี่เนื้อโลหะนะครับ นี่ครับ นี่นะฮะดูนะครับ นี่นะฮะคลาสสิกผิวหิ้งบ้านๆเลยนะครับ 400 บาทครับหลวงพ่อครึ้มวัดคลองสวนนะครับ นี่ฮะ เป็นคล้ายๆพระยอดธงครับรายการที่สองครับ ต่อไปรายการที่สามอันนี้เป็นนี่ฮะ พระ ผงพิมพ์เล็บมือนะครับ ไม่แน่ใจว่าเป็นวัด อะไรครับ แต่ลงทองไว้ โอ้เก่ามากครับนี่ฮะ แล้วลงรักปิดทองด้วยนะครับ เดิมๆเลยครับ เก่าจริงนะครับ นี่ฮะ นี่นะครับ นี่นะฮะเป็นพระคล้ายๆพิมพ์เล็บมือนะครับ นี่ โอ้โห ดูนะครับ คลาสสิก นี่ฮะ เนื้อผงนะครับ นี่ครับ ลงทองด้วยสวยงาม พิมพ์เล็บมือครับ ใบหน้านะครับ ดูนะครับ แปะทองเก่าครับ ลงรักปิดทองครับ พิมพ์เล็บมือเอา 350ครับผมนี่ฮะ น่าค้นหาครับ อันนี้สไตล์บ้านๆเลยนะครับ นี่ฮะ350รายการที่สาม ต่อไปรายการที่สี่ครับ อันนี้เป็นพระนี่ฮะ เหรียญ อะไรนะ สมนาคุณครับเหรียญสมนาคุณสมนาคุณนะครับ นี่ฮะเหรียญสมนาคุณกระไหลเดิมๆนะครับ แด่ผู้บริจาคนี่ฮะมูลนิธิ วชิธรรม สาธิตนะครับนี่ฮะวชิรธรรมสาธิต นี่เป็นเหรียญสวยมากครับนี่ฮะเหรียญสวยเดิมๆเลยนะครับนี่ วัดวชิรธรรมสาธิตเนื้อกระไหลทองเดิมๆครับน่าจะพระปีลึกนะครับ นี่นะฮะทองแดงกระไหลทองครับโอ้โหถ้าใครอยากจะดูกระไหลทองแบบปีลึกๆเหรียญนี้เลยนะครับนี่ อุ้ยเก่าจริงๆสุดๆแล้วเดิมๆดูนะครับเสี้ยนคม ชัดแล้วกระไหลนี่ดูนะครับกระไหลนี่ผมคิดว่าน่าจะเป็น กระไหลปี 2500 เลยครับเนี่ยกระไหลทองแห้งๆนี่ฮะ ดูเส้นคม ชัดเอา350ก็แล้วกันครับเหรียญนี้นะฮะรายการที่4 <coughs> ต่อไปรายการที่5เอามาดูสมเด็จครับอันนี้สมเด็จนะฮะสมเด็จนี่ครับสมเด็จนะครับ หลังก็จะเป็นนี่ฮะเป็นพระสมเด็จนะครับ นี่คือรายการที่5ครับรายการที่5เป็นพระสมเด็จมาดูครับมาดูร่องรอย ความเก่าแล้วเนื้อโลหะเขานะนี่ฮะ นี่ครับพระสมเด็จนะครับ โอ้โหเนื้อคลาสสิกมากดู นี่ เนื้อดู นี่ฮะด้านข้างนะครับด้านหลังนะครับนี่ ดูความเก่าเป็นธรรมชาติดูความธรรมชาติขององค์พระนะแล้วเนื้อมวลสารนะครับดีมาก ดูนะครับ โอ้สุดยอดครับนี่ฮะพระสมเด็จครับ รายการที่ นี่ฮะรายการที่5นะครับ นี่เอา350 บาทครับผมนี่ฮะ350ครับพระสมเด็จรายการที่5ครับจัดไป ต่อไปรายการที่6ครับ รายการที่6มา นี่เป็นพระเกจินะครับพระเกจินี่ฮะ เป็นเนื้อว่านครับหลังนี่ฮะเป็นรูปเหมือนของ พระเกจิหลวงพ่ออันนี้ผมก็ไม่ทราบที่เหมือนกันนี่ฮะ นี่ฮะเห็นเนื้อเก่าดีเนื้อสวยดีครับนี่ฮะเหมือนคล้ายๆเนื้อว่านเนื้อชันหมากเลยฮะ เป็นหลังรูปเหมือน แล้วสวยมากครับเนื้อแห้งแก๊กเลย นี่นะฮะ เห็นพระเนื้อเก่าเนื้อสวยคลาสสิกนี้ก็เลยหยิบมาครับนี่ฮะ เป็นเนื้อว่านคลาสสิกสวยเดิม นี่เอา300ครับผมรายการที่6นะครับขอ300 บาทนี่ พระเกจินะครับ นี่ฮะ300 บาทรายการที่6นะครับ มาต่อไปรายการที่7รายการที่7นี่ครับ นี่เป็นพระสมเด็จ <coughs> ปกโพครับนี่ฮะปกโพนะครับปกโพเม็ดตุ่มตุ่มอย่างนี้ฮะนี่มวลสาร นี่แล้วก็นี่ความเก่า คาบนะคาบ นี่ครับคาบ นี่ฮะ เป็นคาบนะครับ เกิดจากความเก่าความเป็นธรรมชาตินะครับนี่ฮะ เราดูนะครับ ดูนะครับไล่ไปทีนี้นะครับนี่คือความเก่ามวลสารเม็ดนะครับนี่ เม็ดตุ่มๆเงี้ยนี่ครับ สมเด็จปกโพนะครับนี่ฮะ ไม่ทราบที่นะฮะดูนะครับ ด้านหลังนะครับ เอา350 บาทนะครับผมขออนุญาตเปิดที่350ต่อไปรายการที่ 8ครับผมรายการที่8อันนี้มาอย่างนี้ครับนี่ฮะมาในซองเลยขออนุญาตแกะเลยนะครับ นี่ครับ นี่นะฮะ เป็นสมเด็จ เหมือนฐานแซมเลยนะครับนี่ฮะ ดูด้านหลังนะครับ พระน่าจะค่อนข้างที่จะนี่ฮะ <coughs> ดูนะครับ ร่องรอยความเก่า เนื้อโลหะ นี่ฮะเนื้อความเก่าขององค์พระ ด้านข้างตัวตัดนะครับ <coughs> ด้านหน้าขององค์พระนะครับนี่ฮะ นี่ครับพระร่องรอยการใช้มานะครับนี่เม็ดมวลสารนะครับนี่ฮะ ดูนะครับ ผิวเป็นธรรมชาติดีครับเนื้อธรรมชาติดีดูฮะนี่ฮะ นี่นะครับ นี่ฮะ นี่ครับ350ครับผมรายการที่8นะครับ พระสมเด็จพิมพ์ฐานแซมนะครับสามารถขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับผม ต่อไปเป็นรายการที่9ครับอันนี้เป็นพระสมเด็จเนื้อแกร่งครับอันนี้ไม่ทราบที่จริงๆ ผมว่าน่าจะเป็นยุค นะครับยุคลูกศิษย์ลูกหานะครับนี่ฮะ เนื้อเขานะครับโอ้โหดูเนื้อ นี่ฮะร่องรอยความเป็นธรรมชาติ แล้วดูเนื้อครับเนื้อความเก่าเห็นไหมแก่งมีอายุ นี่ฮะโอ้โหสไตล์พระบ้านๆนะครับเนี่ย นี่นะครับ ดูด้านข้างนะครับ เห็นไหมครับ พิมพ์พระอย่างนี้นะครับเนี่ย น่าจะหนีไม่พ้นหลวงปู่นาคครับผมนี่ฮะ เนื้อแกร่งจริง นี่เอา350ครับผมนี่ฮะ นี่ฮะ นี่ครับโทรมา สอบถามโทรมาพูดคุยกันได้ครับโทรมา นี่ฮะ นี่ครับ พี่ใดดูแล้วชอบอันนี้คือรายการที่10ครับนี่กับพระสมเด็จ อาจจะเป็นยุคหลวงปู่นาคครับอันนี้เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับนี่ฮะอยู่ ผิวบ้านๆผิวหิ่งๆเลยนะครับดู โอ้โหเราดูนะครับเราดูนี่ เนื้อเขานะครับดู นะครับเนื้อ แล้วดูด้านหลังครับ มีร่องรอยการกด พิมพ์นิ้วมือด้วยนะครับนี่ฮะ โอ้โหดู แม่พระ อย่างเงี้ยคลาสสิก300ครับผมขออนุญาตเปิดที่300 บาทองค์นี้นะฮะ ไปรายการที่11ครับผม11เอา เอานี่ดีกว่าครับ11นี่ฮะ11นี่เป็นรูปหล่อชินราชครับ นี่ฮะชินราชนะครับ ดูนะครับดูผิวดูเนื้อนะครับนี่ ดูความเป็นธรรมชาติครับ เราดูนะครับเห็นไหม นี่ฮะ เม็ด กวดเม็ด ขี้เบ้านะครับแล้วเนื้อเกินนะครับ อันนี้ชินราชนะครับนี่ข้างหน้าเป็นอก เราเงี้ยนี่ครับด้านข้างนะครับ นี่ โอ้โหดูเนื้อ ใต้ฐานนะครับก็จะนี่ฮะ อันนี้ไม่มีกิ่งนะครับ นี่ฮะ ชินราช สวยคลาสสิก เป็นหล่อโบราณ นี่ครับ เอา350ครับผมชินราชองค์นี้นะครับ นี่ฮะ350นี่นะฮะรายการที่11นะครับ ต่อไปรายการที่12ครับ นี่ฮะ อันนี้มาอย่างนี้เลยนะครับนี่ฮะมาอย่างนี้เลยนะ ดูนะครับดูด้านหลังนะครับแล้วดูด้านหน้าครับเป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมนะครับ ผมจะให้ดูตัวหนังสือก่อนนะครับนี่ฮะ ฟอนต์ของตัวหนังสือครับนี่นูนๆคมๆนี้ฮะนี่ฮะ นี่ฮะ แล้วดูใบหน้านะครับของหลวงพ่อนะครับ นี่ครับ อันนี้เราก็ ให้พี่ๆได้ดูเอานะครับเพราะว่า เหรียญปีลึกเราก็ไม่ค่อยถนัดครับแต่ความคมนะครับดู แล้วก็ดูด้านหน้านะครับด้านหน้าเนี่ยด้านหน้าองค์พระนี่ก็จะเป็นอย่างนี้ครับนี่ครับ นี่นะฮะ ฟอนต์ตัวหนังสือครับด้านหลังก็ฟอนต์ตัวหนังสือดูนะครับ นี่ฮะธรรมชาติความคมนะครับนี่ครับ ดูนะครับไล่ไปทุกจุดเห็นไหม จะเป็นเส้นแตกเส้นเห็นไหมเนื้อเกินวิ่งนี่ฮะ นี่ฮะแกะบล็อกแกะตัวหนังสือสวยๆนี่ฮะ หูก็จะเป็นอย่างนี้ฮะ เห็นไหมหูปิ้นครับเนี่ย หูนี่หูเหรียญนะครับนี่ครับ นี่ฮะเป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมครับ นี่ฮะ เราก็ นี่ครับได้มาอย่างนี้ครับไข่ปลาคมๆเนี่ยดู อันนี้เอา400 บาทนะครับเหรียญหลวงพ่อเดิมนี่ฮะนี่ฮะ เหรียญหลวงพ่อเดิม ต่อไปรายการที่13ครับ13มานี่เลยครับ นี่ฮะ อันนี้เป็นคล้ายๆเหมือน งบน้ำอ้อยครับหลวงพ่อเนียมนะครับนี่ชนวนครับนี่ครับชนวนหรือชนวนด้านหน้าที่ว่านี่ฮะนี่ครับ องค์พระนะครับปกคลุมไปด้วยไข คาบความเก่านะครับนี่ฮะ นี่นะครับไขคาบไขความเก่าขององค์ นี่ตะเข็บครับเห็นไหมครับ นี่ฮะ นี่นะครับ นี่เป็นหลวงพ่อเนียมครับงบน้ำอ้อยนะดู นี่ฮะเห็นไหม ตะกั่วข้างในนะครับ จะออกดำๆแบบ นี่อย่างนี้ครับ นี่ฮะเก่าจริง นี่นะครับนี่ตะเข็บนี่ รอยช่อหรือชนวนครับนี่ครับรอยช่อ นี่ฮะรอยช่อต้องมาอย่างนี้ฮะนี่ครับ เนี่ยรอยช่อขององค์พระนี่ฮะ นี่ครับ เป็นงบน้ำอ้อยของคนเนียมโอ้โหเก่าจริงคลาสสิกมากครับ ดูนะครับ นี่นะฮะ อันนี้เอา400 บาทครับนี่ฮะงบน้อยหลวงพ่อเนียมนี่ตะเข็บนะครับนี่ฮะ เข็บเอา400ครับผมนี่ครับน่ารักมาก ต่อไปรายการที่14นะครับ14นี้เป็นอุปคุตนะครับอุปคุตอันนี้เนื้อทองผสมนะครับดูนะฮะ นี่ครับความเก่า ดูนะครับเฮ้ย ใต้ฐานนะครับ นี่ฮะเนื้อทองผสมนะครับนี่คราบขี้เบ้านะครับ ขี้เบ้าเกิดจากการหล่อองค์พระนะครับนี่ฮะ นี่ครับพระเห็นไหมครับหล่อคลาสสิกมาก เป็นอุปคุตนะครับพิมพ์ นี่ฮะพิมพ์ศิลปะ อุปคุตเขมรหรือศิลปะนี่ฮะสายใต้ครับนี่ฮะ น่าจะเป็นสายใต้ครับเอา400นะครับผมอุปคุต ศิลปะเก่าๆนี้ฮะเนี่ย นี่ฮะน่าศึกษาครับ ดูเนื้อนะ นี่ฮะเนื้อเป็นธรรมชาติครับยุ่มยุ่มยุ่มเนี่ย400 บาทนี่โอ้โหสุดยอดครับเนี่ย นี่ โอ้ยสุดๆ400ครับสวยงามศิลปะสวยงามครับ ต่อไปรายการที่15ครับ15นี่เป็นนี่ฮะ ดูนะครับนี่เป็นพระอาจารย์ขันนะครับพระอาจารย์ขันวัดนกกระจาบดูใบหน้าของพ่อนะครับเห็นไหมคมๆนี่ฮะนาคเส้น คมกิ๊บเลยนะฮะดู นะครับห่วงเชื่อมนะครับข้างบน นี่ฮะใบหน้าครับ หลวงพระอาจารย์ขันนะครับ วัด นกกระจาบนะครับดู แม่ ห่วงเชื่อม เหรียญสวยด้วยนะครับนี่ฮะ นี่ครับ นี่ฮะหลวงพ่อขันนะครับเอา ดูเลี่ยมเก่านะครับ นี่เอา400 บาทนะครับนี่ฮะ ขันวัดนกกระจาบน่าจะเหรียญปีลึกครับห่วงเชื่อมด้วย400ครับรายการที่15ต่อไปรายการที่16ครับ เปลี่ยนมาเป็นสมเด็จมั้งครับนี่สมเด็จพิมพ์ใหญ่นะครับ นี่นะฮะสมเด็จพิมพ์ใหญ่นะครับ นี่ฮะ ด้านหลังมีรอยปีด้วยครับปีธรรมชาติดูนะครับ เห็นไหม นี่ครับรอยปีนะครับแล้วดูเนื้อด้านหลังนะครับเห็นไหม เนื้อเขาแบบ แม่เนื้อ สวยจริงๆครับดูนะครับ โอ้โห แล้วดูตัวตัดนะครับเห็นไหมครับ ต้องรอยตัดเป็นธรรมชาติมากแล้วดูด้านหน้าเขานะครับ เห็นไหมมีเม็ดมวลสารอยู่หนึ่งก้อนตรงหน้าอกนะครับ แล้วเนื้อผ้านี่แห้งมากครับนี่ฮะ นี่คือคราบ อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าเป็นเกสรดอกไม้เปล่าครับนี่ฮะ นี่ นี่ฮะเหมือนเม็ดกล้วยสุกเลยครับ นี่ เห็นไหมครับ แล้วดูนะครับ เนื้อสวยงามจริงๆพระองค์นี้ดูนะครับ นี่ฮะพระสมเด็จ <coughs> รายการที่16นะครับ แม่สวยมากครับดูด้านหลังนะครับ ปีเป็นธรรมชาติ อันนี้ขออนุญาตเปิดที่เอา500 บาทนะครับนี่ฮะ ดูนะครับเม็ดมวลสารใช่ไหมครับ อันนี้น่าจะมีเนี่ย เม็ดกล้วยสุกหรือนี่ฮะเม็ดเกสร นี่ฮะเป็นเหมือนคล้ายๆเศษไม้ครับนี่ครับ ดูความเก่าแห้งนี่ฮะ เม็ดมวลสารก้อนครับ ขออนุญาตเปิดที่500 บาทนะครับขออนุญาตเปิดที่500 บาทรายการที่16นะครับต่อไปรายการที่17ครับ17เอานี่ฮะ อันนี้เป็นหลวงปู่ทวดครับเนื้อว่านนะครับอันนี้ น่าจะเป็นปี2124ครับ ดูนะครับอันนี้จมูกก็จะยุบไปหน่อยแต่ความคมชัดนะครับดูนะครับ ความคมแห้งกีปัว ปี2124นะครับอันนี้น่าจะเป็นพิมพ์กรรมการหรือว่าพิมพ์ใหญ่ครับนี่ฮะ ดูนะครับ แล้วดู โอ้ยมวลสารแล้วดูด้านหลังนะครับเห็นไหมร่องรอยความแห้งเก่า ดูนะฮะ นี่ โอ้โห สุดๆนี่ครับต้องจัดแล้วครับอย่างเงี้ย นี่ฮะ ร่องรอยความเป็นธรรมชาติเนี่ย ดูความคมลึก นี่นะครับ นี่รายการที่17นะครับอันนี้ขออนุญาตเปิดที่เอา500 บาทนะครับนี่ฮะหลวงปู่ทวดองค์นี้นะฮะนี่ น่ารักมาก เนื้อสวยๆครับต่อไปรายการที่ <coughs> 18ครับนี่พระสมเด็จนะครับดูนะฮะ โอ้โหเราดูด้านหลังเขานะครับเห็นไหมปีเป็นธรรมชาติครับนี่ แล้วเนื้อเขาเป็นอย่างนี้ฮะนี่ เราดูด้านหลังนะครับดูพิมพ์ ดูมวลสาร โอ้โหดู นี่ โอ้สวยมากครับภาพนี้นี่ฮะไม่เกตทะลุไม่ซุ้มนะครับ เกตทะลุไม่ซุ้มหรือเกตไม่ทะลุซุ้มนะครับ นี่คราบแป้งเดิมๆเห็นไหมคราบแป้งเห็นไหมขาวๆนวลๆเนี่ย ตัวองค์พระเนี่ยนี่ฮะ โอ้โหแล้ว ตัวตัดด้านข้างนะครับ เห็นไหมฮะ แล้วดูด้านหลังรอยปีธรรมชาติ นี่ฮะไม่ได้ปีเองนะครับปีธรรมชาติครับ นี่เม็ดแดงครับเม็ดมวลสาร แล้วข้างหลังนี้เหมือนสังขยาเลยนะดู อุ้ยพระองค์นี้ นี่ฮะค่อยๆไล่นะครับผมจะให้ไล่ดูช้าๆนะครับ เดี๋ยวพี่คอมเมนต์มาว่าโอ้โหเร็วมากเลยนะนี่ฮะมวลสารเห็นไหม ดำๆนี่ฮะ นี่ โอ้โห พระ นี่ครับ สวยเดิมมวลสารเป็นก้อนๆแล้วนี่ครับ คราบแป้งแห้งๆนี่ฮะนี่ฮะไม่ได้ใช้เลยนะครับ นี่ฮะ สวยงามมากพระสมเด็จองค์นี้นะฮะ เอา550 บาทครับผมนี่ขออนุญาตเปิดที่550ครับ แม่ต้องจัดแล้วครับไม่จัดไม่ได้แล้วครับนี่ฮะองค์นี้ฮะ550รายการที่18นะครับ <coughs> ต่อไปรายการที่19ครับ นี่คือท้าวเวสสุวรรณครับนี่ฮะท้าวเวสสุวรรณ ดูนะครับ เป็นเนื้ออมเขียวนะครับนี่ฮะ นี่ครับเป็นพิมพ์ น่าจะพิมพ์ฐาน พาดทิพย์หรืออะไรนะฮะ นี่เป็นหล่อโบราณเก่านะครับดู คลาสสิกมาก นี่โอ้โหดู นี่ฮะ ท้าวเวสสุวรรณครับนี่ครับ น่ารักน่าใช้ครับนี่ของ นี่โอ้โห ผีไม่กล้าเข้าใกล้เลยครับนี่ฮะ ท้าวเวส นี่ครับ เป็นหล่อเนื้อแบบแน่นๆอมเขียวนะครับนี่ฮะ ขออนุญาตเอา400 บาทนะครับนี่ฮะ ท้าวเวสสุวรรณ ดูนะครับ นี่นะครับ สวยงามด้วย ท้าวเวสสุวรรณรายการที่19นะครับ ดูนะครับ400 บาทครับต่อไปรายการที่20ครับ20 20นี่ครับ นี่เป็นพระสมเด็จอีกพิมพ์หนึ่งครับที่มีความสวยและคลาสสิก แล้วเป็นเอกลักษณ์ก็คือนี่ฮะพิมพ์ของเขาดู นะครับ แม่ สวยจริงๆพระองค์นี้ นี่ฮะ แล้วดูด้านข้างนะครับนี่ครับมีเม็ดมวลสารเนาะ นี่ฮะเม็ดมวลสารนะครับด้านหลังนะฮะ ด้านหลังเป็นธรรมชาติครับ นี่ฮะรายการที่20ครับ พี่ๆใดดูเราชอบดูเนื้อนะครับแห้งแก๊กเลยนะฮะ ดูเห็นไหมครับ นี่ฮะ พิมพ์นี้สวยงามเอา400ครับผม นี่ฮะจัดไปครับ400 บาท แค่สวยงามจริงครับรายการที่20ต่อไปรายการที่21ครับ21เอานี่ดีกว่าครับ เป็น <coughs> หลวงพ่อเดิมครับอันนี้เป็นเนื้อตะกั่ว เป็นเนื้อตะกั่วนะครับตะกั่วหัวลูกปืนนะครับนี่ฮะ เป็นเนื้อตะกั่วลูกปืนนะครับหัวลูกปืน นี่แล้วดูคราบไข่ครับ ผมบอกว่าพระนี่ฮะ องค์นี้ต้องมีอายุ นี่ฮะ เพราะส่วนมากเนื้อตะกั่วนะครับไขตะกั่วหรือเนื้อตะกั่วหัวปืนเนี่ย ส่วนมาก จะมีไข่นี่ครับด้วยความเก่าของตะกั่วนะครับ นี่ฮะด้าน ใต้ฐานนะครับ พระเนื้อตะกั่วหัวปืนนี้จะสร้างก่อนครับหล่อ เป็นรูปหล่อสร้างก่อนแล้วก็มาสร้างหล่อปั๊มอีกทีนึงครับ นี่ฮะ ไม่แน่ใจว่าได้ หัวลูกปืนมาจาก ค่ายทหารลพบุรีหรือเปล่าครับเนี่ย โอ้โหดูเนื้อดูความเก่าดูตะกั่วครับตะกั่วออกดำแล้วนะครับนี่ฮะ เอา ขออนุญาตเปิดที่500 บาทนะครับนี่ฮะตะกั่วนะครับ แล้วคลาสสิกมากลองหาข้อมูลดูนะครับนี่ฮะ ร่องรอยการจานก็ยังให้เห็นอยู่ครับนี่ฮะเห็นไหมจานลางๆครับนี่ฮะ จะมีจานลางๆเอา500ครับผม ขออนุญาตเปิดที่500 บาทนี่ ตะกั่วหัวลูกปืนนะครับรายการที่เบ็ดโอ้หายากครับ ต่อไปรายการที่22อันนี้สมเด็จครับนี่มาพร้อมกล่องนี้แกะเลยนะครับ ซึ่ง ได้มาก็ไม่เคยได้แกะเลยครับ นี่ฮะมาแกะให้พี่ๆ FC ได้ดูกันเลยครับรายการที่22นะครับ นี่ครับ แม่พระเนื้อสวยจริงครับ ดูเหมือนกับ เนื้อหาบางขุนพรหมปี09เลยนะครับนี่ฮะ ดูนะครับ ดูเนื้อเขาจะออกฟูๆนี้ฮะนี่ฮะ แล้วดูพิมพ์นะครับ เห็นไหมครับ โอ้ยเนื้อสุดๆเฮ้ยเนื้อนี่ฮะ มีกระแจะด้วยนะครับนี่ครับ ผมดูเหมือน บางขุนพรหมปี09เลยดูเนื้อ แล้วดูด้านหลังนะครับเห็นไหม ความเป็นธรรมชาตินะครับ นี่รอยปาดรอยครูด โอ้โหเนื้อ นี่ฮะ สมเด็จบางขุนพรหม ปี09หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ อันนี้เอา550 บาทนะครับรายการที่22นะครับขออนุญาตเปิดที่550โอ้เนื้อสวยมากครับนี่ให้เป็นปี09ก็โอ้โหจบกันเลยครับเนี่ย หลุดเลยนะครับนี่ครับ เอา550ครับ รายการที่23ครับ23นี่ฮะเป็นจอบใหญ่ครับจอบใหญ่หลวงพ่อเงินนะครับ นี่ฮะ นี่จอบใหญ่หลวงพ่อเงินเนื้อหาเก่าๆอย่างนี้ครับเราดู ด้านหลังครับนี่ร่องรอยการยุบนะฮะยุบที่หูปิงนะฮะปิงมาแต้ม เราดูเนื้อโลหะนะครับ แม่ ดูความเก่าคลาสสิก นี่ฮะ นี่คือรายการที่23ครับ นี่เอา ดูครับเรียกมาอย่างนี้นี่เอา350ก็แล้วกันอ่ะจอบใหญ่350ต่อไปจอบเล็ก นี่ฮะจอบเล็กนะครับ ดูนะครับ อันนี้น่าจะเป็น แข้งติดหรือนิ้วกระดกไม่แน่ใจนะครับนี่คือความเก่าความคลาสสิกครับ เราดูครับด้านหลังนะครับเห็นไหม ร่องรอยความเป็นธรรมชาติยุ่มๆนี่คือการหล่อโบราณฮะนี่หูปิงครับหูปิงแต้มครับ นี่ฮะ จอบเล็กหลวงพ่อเงินนะครับ ดูอีกทีนะครับโอ้โหเนื้อ ดูใบหน้านะครับนี่ฮะดูแข้งนะครับ นี่เอา350ครับผมนี่ฮะจอบเล็บ350รายการที่24ต่อไปรายการที่25ครับ นี่เป็น นี่ครับรูปหล่อพิมพ์นิยมครับดูครับสภาพใช้นะครับ นี่ฮะยังเห็นลำไรอยู่นะครับหน้าตา หูกระพริบแล้วดูด้านหลังนะครับ นี่ฮะ ใต้ฐานนะครับธรรมชาติมากนี่นะฮะ นี่นะครับ นี่เอา350ก็แล้วกันครับรายการที่25นะครับ ต่อไปรายการที่26ครับ นี่นะฮะ26 26เป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่านครับ องค์นี้น่าจะเป็น เขาเรียกว่าหลวงปู่ทวดพิมพ์ อะไรนะพิมพ์พินัยกรรม05หรือเปล่าไม่แน่ใจครับ มีอยู่1เส้นนะครับนี่คือเกศาของหลวงพ่อนะนี่ฮะ น่าจะเป็นหลวงพ่อไม่ทราบว่าพระเกจิไหนเห็นเกศาครับอยู่ตรงหน้าอกนะครับ นี่ฮะ นี่คือเกศาแล้วความแห้งเก่านะ ดูนะครับแล้วนี่ฮะ แล้วดูนะครับด้านหลังครับมีเม็ดแร่ นี่ฮะ หลวงปู่ทวดตรงนี้มีผสมเกศานะครับเนี่ยเกศาอีกหนึ่งเส้นครับแล้วเม็ดแร่เขานะครับนี่ฮะ แล้วเนื้อแห้งมากๆครับ นี่ฮะหลวงปู่ทวด น่าจะเป็นพิมพ์พินัยกรรมหรือเปล่าไม่แน่ใจครับ พิมพ์พินัยกรรมปี05นะครับนี่ฮะ เราก็ไม่ค่อยแม่นพิมพ์นะครับได้มาอย่างนี้ฮะ เราดูนะครับ โอ้โหมีเกศาอยู่เส้นนึงเนี่ย นี่ครับ หรือจะเป็นว่าน97ไม่แน่ใจนะครับนี่ครับแล้วมีนี่ แร่ครับไม่แร่ นี่ฮะ เขาเรียกว่าแร่เพชรหน้าทั่งอะไรนะครับเนี่ยทองทองเนี้ย นี่ครับ ใต้ฐานอย่างเงี้ย นี่เอา500 บาทครับหลวงปู่ทวดนะครับนี่ฮะ500 บาท น่ารักสวยจริงๆ ดูนะครับดูใบหน้าอีกทีนะครับ นี่ฮะ แม่ดูความเก่าของนี้สุดๆนะฮะ นี่ฮะ500ครับรายการที่26ต่อไปรายการที่27นะครับ อันนี้เป็นหลวงปู่สุขครับนี่ฮะหลวงปู่สุขบ้านๆเลยครับเนื้อทองเหลืองนะครับ นี่ฮะหลวงปู่สุข ดูนะครับ นี่แล้วเนื้อหาเขาเนี่ยดูนะครับหูตากระพริบเลยนะครับนี่ แล้วเนื้อผิวบ้านๆครับเป็นเนื้อทองเหลืองครับนี่ครับ นี่ฮะเป็นหล่อ นี่ มันบ้านเลยนะครับเนื้อหาเราดูนะครับ นี่ฮะด้านหลังนะครับ นี่ ร่องรอยการปาด เก็บตะไบนะครับนี่ฮะ รอยแต่งครับ นี่ฮะเนื้อทองเหลืองนะครับ ดูนะครับ แม่ เนื้อ ตับเลยนะครับ นี่ฮะ นี่ครับรายการที่27ครับเอา ขออนุญาตเปิดที่450ครับผมองค์สุดท้ายนะครับ ต่อไปองค์สุดท้ายรายการที่28นะครับ ครับ อันนี้เป็นสมเด็จครับ สมเด็จผิวบ้านๆเลยนะครับ นี่เป็นของหลวงพ่อทบวัดชนแดนนะครับเอ้ยวัดช้างเผือกนะครับ ปี16นี่ฮะ สวยเดิมๆนะครับ พระ นี่ฮะ นี่ครับ ปี16นะครับ วัดชนแดนปี16อันนี้เนื้อเข้มๆครับ เนื้อเขาเข้มมากแล้วเนื้อแล้วเก่าคลาสสิกกดแผ่นยันนะครับ นี่ฮะเขาเรียกว่ารุ่นพิเศษนะครับ นี่ฮะ รุ่นพิเศษปี16หลวงพ่อทบเป็นพระสมเด็จนะครับนี่ฮะ ผิวหิ่งๆผิวบนบ้านอย่างเงี้ยนี่ฮะ โอ้โหสวยงามครับ รายการนี้นะครับ รายการที่8รายการสุดท้ายขออนุญาตเปิดสอบถามแล้วกันครับ พี่ๆในชอบนะครับ ตรงนี้แท้ดูง่ายนะครับ นี่ฮะตัดข้างขออนุญาตเปิดสอบถามนะครับ ชอบหรือว่าสนใจนะครับ โทรทักถามได้ครับที่เบอร์ นี่นะครับ 089 214 1595 เบอร์โจแจนพระเครื่องนะครับ แล้วก็มีบริการเก็บปลายทางนะครับ หรือพร้อมสะดวกโอนได้นะครับ วันนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ